สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งการอนุบาลหอยโข่งนะครับ ตัวนี้สั่งมาใช้เวลาเดินทางประมาณสามมื้อครับเพิ่งมาฮอดมื้อวานนี้ กะน้องชายได้แกะลง บ่อ เพาะนะครับเรียกว่าบ่อเพาะบ่ออนุบาลเนาะ แต่มื้อวานนี้แล้วล่ะกะวิธีการก็คือ ใส่ ใส่กะละมังนะครับ ผมสิใส่กะละมัง ใส่น้ำ นิดนึงนะครับข้างล่างใส่น้ำนิดนึง หอยหอยโข่ง หอยโข่งนะครับ กะ พอดีน้องเอิ้นน้องเอิ้นแซวอันเว้านะครับ ก็เลยบ่นว่าเว้าผู้เดียวเด้ออัน ก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับก็ใส่ตะกร้า ใส่โฟมเพื่อสิให้เขาลอยเหนือผิวน้ำนะครับก็มีแผ่นปิดอีกนิดนึง อาจจะมีเสียงไก่แทรกนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างกรงไก่แจ้ ทั้งข้างข้างข้างทั้งนี้ก็แม่นนะครับ เสียงไก่ขันดี อันหัวใจ ก็ใส่ตะกร้าข้างล่างแล้วก็ใส่โฟม เพื่อสิให้เขาลอยเหนือผิวน้ำนะครับ ก็มีแผ่นปิดอีกเพื่อป้องกัน สัตว์อื่นมารบกวนนะครับ เอาก็คือลอยเอียงๆแนวนี้ละบาด เพื่อป้องกันสัตว์อื่นมารบกวนนะครับเราก็ใส่น้ำลอยเหนือผิวน้ำที่นี่เราก็ใส่เวลาฟักประมาณ น่าสิเกือบเดือนพุ่นละครับ เพราะว่า ก็ยังบ่ฮู้นะครับ ยังบ่เคยเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ผมก็เป็นการทดลองคือกันนะครับ พากันทดลองเลี้ยงนะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งซื่อนะครับ ก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิจักมื้อมันจั่งสิ เพาะ สิฟักออกมาเป็นตัวนะครับ ก็เลยผมก็ได้ค้นหาข้อมูล ใน YouTube ในอิหยังแน่นี่แหละครับ ก็เลยมีโอกาสได้ทดลองในตัวเองก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปเก็บไว้เพื่อสิให้เป็น ให้ผู้อื่นได้มาศึกษานะครับ เพื่อสิเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนำนะครับ เฮาก็สิ อ่าอนุบาลนะครับ หลังจากออกเป็นตัวแล้วเฮาก็สิอนุบาลจนเปลือกเขาแข็งจนเขาสิพอสมควรนะครับ ให้อนุบาลอยู่ในกะละมังนี่แหละครับ ในถังในถาดเพาะนี่เอาเดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกตัว ส่วนหนึ่งนะครับ ขออนุญาตปิดตัวนี้ไว้ก่อนครับ ตัวนี้ก็ป้องกันหมาแมวสิเข้ามาจริงๆนะในบริเวณนี้ ยังเข้ามายากนะครับ แต่ว่าก็ป้องกันไว้เพราะว่า รั้วรอบขอบชิดค่อนข้างที่ดีนะครับ แต่ว่าแมวก็เข้ามาได้อยู่นะครับ ก็เลยป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งตัวนี้ก็เป็นบ่อที่เตรียมไว้นะครับ หลังจากที่เขา ฟักออกเป็นตัวเฮาก็อนุบาลในบ่อกะละมัง ตัว ที่ผมพาไปเบิ่งตอนแรกแล้วนะครับก็สิเอามาใส่บ่อนี้ที่นี่นะครับบ่อนี้ก็เป็นการ บ่อก้อนนะครับใครเคยเบิ่งคลิปนะครับ เลี้ยงหนูนะครับ ผมก็เลี้ยงหนู ยังเหลืออยู่ผุ่นผุ่นผุ่นฟังผุ่นเนี่ยไปเห็น ยังเหลือยังเหลืออยู่นะ กันนี่คือบ่อที่เตรียมไว้นะครับสิมาเลี้ยงในนี่นะครับ ก็ค่อนข้างตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับเบิ่งคือสีแดดแน่บ่ฮู้ว่าเขามักแดดหรือบ่ยังไงต้องลองศึกษาเบิ่งคือกันนะครับเพิ่งเคยเลี้ยงครั้งแรกแต่ว่าข้างบนก็มีอันนี้อยู่ นี่นะครับ ข้างๆก็สิเป็นคอกงัวนะครับสำหรับใครติดตามอยู่เรื่อยๆก็สิเห็นนะครับคอกงัว นะครับในพื้นที่ประมาณ สองงานนะครับ ในพื้นที่นี้นะครับก็สิมีบ้านหลังน้อยๆอีกหลังนึงนะครับน้องชายเป็นคนอยู่ประจำนะครับ ในบริเวณนี้เดี๋ยวถ่ายเบิ่งภาพรวมนะครับ เรื่องหมกหอยก็แค่นั้นละเดี๋ยวโอกาสหน้าบ่ฮู้ว่าเขาสิจักมื้อจัก เดือนจังสิออกเป็นโตนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยเลี้ยงคือกันเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาถ่ายเบิ่งใหม่นะครับสิมาสรุปว่าจักมื้อเขาสิออกเป็นโตนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศภาพรวมนะครับ ก็คือมีบ้านหลังน้อยๆสไตล์รีสอร์ทพอได้อยู่นะครับแล้วก็มีคอกงัว แล้วก็มีหลายๆอย่างพุ่นก็เป็นบ่อหนูเก่านะครับ แต่ก่อนไผเคยติดตามก็สิเคยเห็นนะครับ เป็นบ่อหนูหนูยันตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่า เขาแพร่ขยายพันธุ์บ่ดีนะครับกาเป็นนำพวกผมคนเลี้ยงนี่แหละบ่มีเวลาใส่ใจดูแลเขา ตัวนี้คือเป็นผักนะครับ ก็เพิ่งปลูกเมื่อกี้เองนี่ น้องเพิ่งปลูกเมื่อกี้นี่นะครับ ผักไชยานะครับนี่ละเตรียมใบให้หอยนะครับ เตรียมใบให้หอยโข่งนี่ละกินนะครับ เตรียมใบให้หอยโข่งกินเพิ่งปลูกนะครับ ก็ปลูกเตรียมไว้แล้วนะครับ หอยเดี๋ยวรอขอดรออนุบาลก่อนนะครับกาฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นี่นะครับกสิลงไว้เพื่อเป็นความรู้เพื่อผู้อื่นผ่านไปผ่านมาได้เห็นได้ศึกษาหาอยากเลี้ยงคือกันนะครับ ผมก็ทดลองเลี้ยงคือกันบ่ฮู้ว่าสิเป็นอย่างไรล่ะก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำนะครับขอบคุณครับ